ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันสมุดลูกค้าผู้ขายครับ โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่บัญชี หนึ่ง รายงาน สมุดบัญชี สำหรับฟังก์ชันสมุดลูกค้าผู้ขาย จะเห็นได้ว่าในระบบจะมีการแบ่งฟังก์ชันดังกล่าวออกเป็น สอง ส่วน คือ หนึ่ง สมุดลูกค้าผู้ขาย หนึ่ง และ สอง สมุดลูกค้าผู้ขาย สอง โดยก่อนอื่นจะมาอธิบายถึงความแตกต่างสำหรับสมุดลูกค้าผู้ขาย หนึ่ง และสมุดลูกค้าผู้ขาย สอง กันก่อนนะครับ สำหรับฟังก์ชันสมุดลูกค้าผู้ขาย หนึ่ง เป็นฟังก์ชันที่ใช้ตรวจสอบการทำธุรกรรมของผังบัญชีลูกหนี้การค้า และผังบัญชีเจ้าหนี้การค้า เช่น ตรวจสอบยอดยกหนี้มา ตรวจสอบการทำชำระหรือรับชำระเป็นต้น ส่วนสมุดลูกค้าผู้ขาย สอง โดยทั่วไปแล้วก็จะใช้ตรวจสอบในส่วนของการทำธุรกรรมของลูกหนี้เจ้าหนี้เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าการเรียกดูธุรกรรมของสมุดลูกค้าผู้ขาย สอง นั้น จะสามารถเรียกดูธุรกรรมของลูกหนี้เจ้าหนี้อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ลูกหนี้การค้าหรือเจ้าหนี้การค้าได้ด้วยเช่นกันครับ โดยหากคลิกเข้ามาที่หน้าสมุดลูกค้าผู้ขาย หนึ่ง จะมีหน้าต่างการระบุข้อมูลในการค้นหาแบบนี้ปรากฏขึ้นมา โดยที่ฟิลด์ประเภทบัญชี ให้เลือกว่าจะดูตามลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ หรือหากอยากเรียกดูทั้งลูกหนี้กับเจ้าหนี้เลย ก็สามารถเลือกที่รายการทั้งหมดแทนได้ครับ หลังจากเลือกประเภทบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้มาระบุลูกค้าผู้ขายที่ต้องการจะเรียกดูประวัติธุรกรรมแบบนี้ครับ เช่น ในที่นี้จะขอเลือกดูประวัติการทำธุรกรรมของลูกค้าผู้ขายเทสนะครับ ที่ฟิลด์รวมยอดกับลูกค้าหลัก หากลูกค้าผู้ขายที่จะเรียกดูนั้นมีการตั้งค่าความสัมพันธ์เอาไว้ ก็สามารถมาติ๊กที่รายการดังกล่าวได้ครับ ที่ฟิลด์สรุปตาม สามารถเลือกรูปแบบที่ต้องการให้รายงานแสดงได้ เช่น หากเลือกเป็นตามเอกสาร ระบบก็จะแสดงข้อมูลแบบตามรายการเอกสารออกมาให้ แต่หากเลือกเป็นตามรายละเอียดเอกสาร ระบบก็จะแสดงข้อมูลของรายการที่บันทึกในเอกสารแบบนี้ออกมาให้ด้วยครับ หากที่รายการสินค้าปรากฏเป็นสีแดงแบบนี้ จะหมายความว่าเอกสารการขายนั้นยังไม่ได้มีการกระทบกับบัญชีนั่นเองครับ กล่าวคือยังไม่มีการสร้างใบแจ้งหนี้การขายเกิดขึ้น ซึ่งสามารถคลิกที่วันที่ตรงนี้เพื่อเปิดเอกสารการขาย แล้วมาเพิ่มแท็บใบแจ้งหนี้การขายแบบนี้ออกมาได้ครับ นอกจากนี้หากต้องการเรียกดูตามประจำวัน รายเดือน หรือตามใบสำคัญ ก็มาคลิกเลือกประเภทที่ต้องการตรงนี้ได้เลยครับ นอกจากนี้หากต้องการให้รายงานสมุดลูกค้าผู้ขายมีช่องสำหรับการเซ็นอนุมัติปรากฏออกมาด้วยนั้น ก็ให้คลิกมาที่ปุ่มค้นหา เอฟ สาม ตรงนี้ก่อน จากนั้นให้ติ๊กที่รายการแสดงลำดับการอนุมัติ แล้วกดค้นหาได้เลยครับ ระบบก็จะแสดงช่องที่สามารถเซ็นชื่ออนุมัติให้ที่บริเวณด้านบนตรงนี้ และถ้าหากต้องการจะพิมพ์รายงานดังกล่าว ก็สามารถทำได้โดยมาคลิกที่ปุ่มพิมพ์ หรือหากต้องการจะส่งอีเมลหรือส่งออก Excel ก็ให้มาคลิกที่ปุ่มอีเมลและปุ่ม Excel ตรงนี้ได้เลยครับ ถัดมาที่สมุดลูกค้าผู้ขาย สอง จะเป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้ตรวจสอบลูกหนี้หรือเจ้าหนี้อื่นๆ นอกเหนือจากลูกหนี้การค้าและเจ้าหนี้การค้าด้วยนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวได้นั้น จะต้องมาตั้งค่างานที่เกี่ยวข้องของผังบัญชีก่อน โดยสามารถตั้งค่าได้ที่บัญชี หนึ่ง ตั้งค่า เลือกผังบัญชีที่ต้องการจะตั้งค่า และเลือกงานที่เกี่ยวข้องเป็นเมนูลูกหนี้เจ้าหนี้ครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กลับมาที่หน้าของสมุดลูกค้าผู้ขาย สอง และระบุผังบัญชีที่ได้มีการตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่ แล้วกดค้นหาแบบนี้ได้เลยครับ